สวัสดีครับ อ้ำนะครับวันนี้เราจะไปม.กรุงเทพกัน แต่ว่าตอนนี้มารอเพื่อนเสียงรถมันจะดังหน่อยนะ คลิปนี้นี่เสียงมันจะไม่โอเค แต่ว่าเราจะไปถ่ายนอกสถานที่กันโอเคไหมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ม.กรุงเทพไปดีกว่าครับ สวัสดีครับถึงม.กรุงเทพแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน วันนี้จริงๆม.กรุงเทพเป็นม.เอกชนนะ แต่ว่า ผมอยากมาดูคณะ แต่ถ้าไม่ติดรัฐก็เข้าม.นี้เหมือนกันแหละ แล้วเราก็ มีจุดประสงค์อีกจุดประสงค์หนึ่งครับเป็นจุดประสงค์ที่2หวังว่าคนส่วนใหญ่คงจะชอบก็คือ สองสาวอ่ะ <laughs> ไม่เอาจริงๆเรามาดูความรู้ เราจะมาหาความรู้กันนั่นแหละประมาณนี้ครับ ไปดูกันเลย
พีนะครับเนี่ย
เมื่อกี้ไปลงทะเบียนมาแล้วครับถ่ายแล้วใช่ไหม
ถ่ายแล้ว
เมื่อกี้ไปลงทะเบียนมาแล้วเขาให้คูปองมา ผมลงทะเบียนไปอันเดียว จริงๆลงไป2แต่ว่าใส่ไป รหัสเดียวนะครับ
เออก็เรา
จริงๆ ที่เราบอกมาว่าเราจะส่องสาวเราไม่ส่องหรอกครับ จริงๆนะไปดูภาพบรรยากาศได้ แต่ตอนนี้ก็มีหนุ่มๆไปส่องได้ด้วยครับเพื่อสาวๆมาดูคลิปเราโอเคไหม ลองแพนไปดู
เอ้ย
เดี๋ยวเรามาดูสาระจากคลิปนี้ว่าจะมีสาระอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูดีกว่า นะ
เรากำลังจะไปไหนกันครับเนี่ย
ไปคณะนิเทศ
ไปคณะนี้
รถเต็มอ่ะต้องรอรถ
ไปศิลปกรรม
ไปรับ รอก่อนเจ้าอ้อม ทำอะไรอยู่ครับ
เปล่า
ก็หลังจากที่ลงจากรถนะฮะมัน
ฝาหลังไว้ ตั้งแต่เราถ่ายมาเรารู้สึกว่าคนมองเราบ่อยมากแบบเฮ้ยมันทำอะไรวะอะไรเงี้ย เหมือนเราเป็นโรคจิต
<laughs> ก็ต้องอ้าวไม่ใช่ว่าเราเป็นโรคจิตอยู่แล้วเหรอวะ
แต่ ชั้น10เพื่อที่จะไปรับอาหารกลางวันแต่เรามาผิดครับ ไม่มีเลยเนี่ยดูดิเขาก็ขึ้นกันมาชั้น10ลองดู
โอ้เหรอ
10กัน
ไม่ใช่
ไม่มีครับก็เลยงงอยู่ว่าตอนต้องไปที่ไหนวะ
อ่ะ
ชั้น12หรือเปล่า
เฮ้ยขึ้นบันไดก็ได้นี่หว่า
นั่นแหละครับก็อ้ำก็เนี่ยบันได
เราจะขึ้นปะ
เจ้าอ้ำไม่รู้เรื่อง
ก็เขาบอกว่าให้ขึ้นไปชั้น10อะไรไม่รู้
อาจจะที่นั้นเลย
เปิดได้แต่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวขอเดินตามหาเส้นทางก่อนนะครับ น่าถ่ายละมาหนึ่ง
เขาบอกว่าขึ้นมารับอาหารชั้น10เราเดินขึ้นมาชั้น12แม่งเลยครับเพราะว่าชั้น10มันไม่มีอะไรปรากฏว่าขึ้นมาชั้น12เป็น airline ลองหันไปดูเลย
Seat belt seat belt ก็คือเวลาที่เรานั่งเก้าอี้อ่ะแล้วมันจะมี seat belt ที่เขา present ตอนเราขึ้นเครื่องจำได้ไหมอันนี้แหละที่เขา present ก็คือ seat belt นี้คือ life vest เสื้อชูชีพ เสื้อชูชีพก็คือ ที่เขาจะ present ตั้งแต่ต้นเครื่องเลยอันนี้ก็เหมือนกัน มันจะมีอยู่แล้วทุกอันในใต้ที่นั่ง เนี่ยวิธีใช้ก็คือเราก็ใส่เข้าไปใช่ป่ะสมมติอันนี้พี่ใส่ปุ๊บเราก็ต้องกระตุกอันเนี้ย กระตุกออกมาปุ๊บตรงนี้จะพอง พอพองปุ๊บพองสมมติลมไม่พอเราก็เป่าได้สามารถเป่าได้สองข้างและอันนี้ก็คือไฟ ซึ่งมันจะขึ้นอยู่แล้วตอนเวลาเราตกน้ำหรือว่าอะไรแบบนี้มันจะทำให้ คนที่มาช่วยเหลือเราอ่ะเขาเห็น แล้วก็อันนี้เคยเห็นไหมเคยดูในหนังไหมหน้ากาก
พูดจา
oxygen mask เวลาเราเครื่องแบบมีอุบัติเหตุหรือมันจะตกลงมาแล้วเราต้องใส่เพราะว่าอากาศตรงเนี้ยกับข้างบนน่ะไม่เหมือนกันข้างบนมันจะหายใจแบบไม่ค่อยสะดวกเราเลยต้องใส่นี้ช่วยไว้ แล้วก็อันนี้เรารู้อยู่แล้วแหละมันคือโทรโข่งใช่ไหมแต่ว่าทำไมมันถึงต้องมี เพราะว่าเวลาแบบเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยเราเป็นลูกเรือใช่ป่ะเราจะเรียกแบบ ผู้โดยสารน่ะว่าทางออกอยู่ตรงนี้ตรงเนี้ยเขาไม่ได้ยินหรอกเพราะตอนนั้นมันก็แบบอุบัติเหตุแบบเสียงมันดังเลยแล้วเราใช้โทรโข่งเพื่อเรียกเขาแบบทางออกอยู่ตรงนี้นะคะอะไรแบบนี้ แล้วอันนี้ก็คือถังดับเพลิงทั่วไปเนี่ยจะรู้อยู่แล้วที่มีทุกที่อะถังดับเพลิง แล้วก็อันนี้ถังดับเพลิงแบบน้ำ อันนี้คือแบบน้ำแล้วก็อันนี้ถังออกซิเจน ในกรณีที่ อันเนี้ยมันไม่พออาจจะมีจำกัด เราก็ต้องใช้ถังออกซิเจนเพิ่มอีก
อันนี้มันจะเป็นสำหรับ
แบบ cabin
cabin สำหรับลูกเรือเขาจะหิ้วไปแบบผู้โดยสารคนไหนที่ ออกซิเจนไม่พอแล้วเขาก็จะแบบไปช่วย
ใช่ มาเนี้ย
อีบ้ากล้องเห็นกล้องไม่ได้
ตอนนี้เราก็
เป็น ขอเป็นดิสโก้พี่
ดิสโก้ ตอนนี้เราก็ได้ตกในหลักสูตร
เขียวนีออนสะท้อนแสง
เครื่องบินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็กำลัง จะออกจาก ตัวเครื่องสวัสดี ในตอนแรกบอกว่าพอแล้วพอแล้ว
คือเมื่อกี้เป็นความโชคดีของเราอย่างหนึ่งคือเราขึ้นมาชั้น 12เพราะเราไม่รู้ว่ารับอาหารกลางวันที่ไหนแล้วเราก็ได้เข้าไปที่ airline ครับก็เลยนั่งฟังพี่เขาแนะนำดีมากว่าเรียนใช้ประสบการณ์จริงๆคือเราลงสนามจริงๆเลย นั่นแหละแล้วก็ ออกมาเมื่อกี้รู้สึกดีนะที่ได้เข้าไปฟังเพราะว่าแถวแม่งโคตรยาวเลยครับถ้าสมมติมาที่หลังนี่แม่งต้องรอนานมากๆอ่ะ ก็โชคดีไป
ออกมาจากตึกจนถึงชั้น G แล้วออกมาจากตึกอะไรวะถึงชั้น
นะครับ
G แล้วครับ
ออกมาจากตึก อะไรวะไม่รู้ว่าผมไม่รู้ชื่อตึกแต่ว่าตอนนี้ ลงมาอยู่ชั้นล่างนะครับเพราะเราจะไปดูคณะนิเทศต่อเสียงดังมากเราพูดไม่รู้เรื่องหรอกเอาว่าเราไปดูนิเทศกันต่อเลยดีกว่า อยู่ที่คณะนิเทศแล้วครับคือเมื่อกี้นั่งรถรอรถ รอรถอะแล้วก็มาลงตรงนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราเข้าไปดูคณะนิเทศเขาบอกว่าเป็นคณะที่ใหญ่และมีชื่อเสียงที่สุดในม.กรุงเทพนะ ถ้าใครอยากเข้านิเทศก็มาเข้าที่นี่ก็ดีแต่ถ้าเข้าที่อื่นก็ดีนะไม่ใช่ว่าที่อื่นไม่ดีครับไปดูกันดีกว่า
ก็นะครับมันเป็นการตอกตะปูเพื่อ
ตอนเมื่อกี้เรา
ใช่ไหม
ตอกตะปูเรียบร้อยแล้วครับก็เข้ามาไปคณะนิเทศใช่ไหม
ใช่ใช่ มาเลย
ตอนนี้เราพักกินข้าวครับคือเราเดินมาคณะนิเทศใช่ไหมเราไปรับข้าวตรงข้างหน้าคณะเขามีเหลือแค่2กล่องได้ไป2คนผมไม่ได้ผมต้องเดินมาตรงฟิล์มเนี่ยผมต้องเดินมาตึกฟิล์มเมื่อมาเอาข้าวกล่องหนึ่งของผมนั่งกินตรงนี้แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูข้างในต่ออยากเข้าไปดู VR มากเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศมาให้ชมกันโอเคนะไปดูกัน
ไม่พอแล้วรอบเดียว เอามา
เอาอีกแล้วเหรอ เผลอหลับไปแป๊บเดียวมากันอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้ยังไม่เข็ดใช่ไหมฮะ จะเอาอีกเหรอ ยังไงเนี่ยเคลียร์เลยยังไงจะเอายังไงกับรถกูเอาไปขับเลยไหม ไม่เหมือนกันเลยรถกูไม่มีความหมายเลย เอากุญแจเอาไปเลย เชิญเลยครับเชิญเลยรถกูเชิญเลย มีความสุขครับเพื่อน
ก็ได้เหรอ โอเคครับปรบมือให้เพื่อนหน่อย อันนี้อยู่ในคณะนิเทศครับเดี๋ยว หลังจากที่ได้ชมภาพบรรยากาศไปแล้วผมเดินออกมาข้างนอกเขาให้บอกว่าลองกล้องได้ลองกล้องได้ผมก็เดี๋ยวว่าจะลองกล้องของเขาดูเดี๋ยวไปดูตอนลองผมลองกล้องกันดีกว่า ต่อจาก ที่ผมใช้กล้องไปเมื่อกี้นะคือที่ผมกลับมาอัดต่อที่บ้านเพราะว่าแบตกล้องมันจะหมดผมก็เลยต้องประหยัดแบตไว้ถ่ายตอนที่เล่น VR เดี๋ยวได้เห็นคลิปผมเล่น VR ครับคือกล้องที่ผมลองเมื่อกี้ คือมันรู้สึกว่ามันหนักนะคือมันหนัก12โลพี่เขาบอกตัวนี้เบาที่สุดแล้วในหมู่ของกล้องที่เขาถ่ายกัน มันช่วยในการที่ทำให้กล้องนิ่งขึ้นนะครับคือ เหมือนเวลามันเลื่อนมันจะนิ่งๆอ่ะเห็นผมในคลิปใช่ไหมว่าผมวิ่งแต่ว่าภาพที่ออกมามันจะนิ่งมากๆเลยเขาบอกว่ามันจะมีตัวสปริงอยู่ตรงที่ข้อต่อที่ผมจับมันจะไหลลงมาถึงเอวคือจะใช้เอวรับน้ำหนักแทนมือครับ แต่ไม่ใช่เอวโดยตรงคือมันจะผ่านสปริงมาก่อนทำให้กล้องอ่ะนิ่งมากๆเขาอธิบายมาแบบนี้นะ ครับ เดี๋ยวไปดูผมเล่น VR กัน
สั้น75โอเคไหม หรือว่าเบอร์หนักกว่านั้น เป็นยังไง ชัดเนาะ โอเคแล้วเนาะ พร้อมเล่นใช่ไหมขาด้วย ไวกิ้งพร้อมเล่นแล้วไป กรีดได้กรีดไปเลยนะครับ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมนะครับ ขอเชิญชวน
คือเทคโนโลยี VR เนี่ยมันดีมากๆนะ คือเหมือนเราตอนเราใส่แว่นไปใช่ไหมรอบๆมันไม่ใช่อย่างที่เห็นในจอครับ คือมันอยู่รอบๆเรา แค่เราหันเราก็เห็นว่าเฮ้ยตึกมันอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยที่ผมเล่น แต่ไอเกมนี้เหมือนแค่เราขึ้นลิฟต์แล้วก็เดินทรงตัวไปเก็บเค้กแล้วก็เดินกลับมาวางในลิฟต์แต่ผมเล่นโยนมันก็เลยไม่ได้ มันก็เลยตกแล้วจะหยิบอันอื่นมาเพื่อเดินไปเก็บแม่งหล่นทั้งแผงเลยก็อดไปนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไปแค่นี้ เราไม่ได้บอกลาที่ม.กรุงเทพเพราะแบตมันหมดอ่ะ มันก็เลยต้องทำอย่างเงี้ยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ฝาก Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ตรงไหนไม่รู้ที่ผมจะแปะไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ โอเคไหมบาย
Lele, lulu, mayang. Lulu mayang bo tong tong lele lulu mayang.